สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชม ทำแรนดอมว่า เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 3 วันข้างหน้าคะ จะมีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน 3 วันข้างหน้า ก่อนอื่นเราขอชม พลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันและ confirm ว่า คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม เลือกรับแต่พลังงานบวกกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ มาค่ะ เรามาดูพลังงานก่อนนะคะ สามไม้เท้าว่า พลังงานของคนที่มี ผู้ร่วมงาน ดี มักจะให้ความร่วมมือให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณอยู่เสมอนะคะ คุณเป็นคนพูดเก่ง สื่อสารเก่ง และเข้าใจรู้จักวิธีการพูด รู้จักวิธีการแนะนำนะคะ มีวาทศิลป์ว่าอย่างนั้นเถอะ เป็นคนที่มีวาทศิลป์นะ และก็เป็นคนที่ชัดเจนค่ะ ชัดเจนในการทำงาน พูดคำไหนคำนั้น ซื่อสัตย์ เที่ยงตรง ขยัน อดทน ชีวิตที่ผ่านมาคุณทำอะไรได้ด้วยตัวเองตลอด เป็นคนเก่งค่ะ เก่งมากๆ ฉลาด หลักแหลม ตัดสินใจเฉียบขาด ราชินี ถ้วย สวยงามไหม เป็นผู้ที่ พลังงานของแม่ค่ะ ผู้ให้ ใจบุญ ใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่ดีมากเลย ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใครที่เดือดร้อนบอกเขาได้ บอกคุณได้เลยว่าคุณยินยอมและยินดีที่จะทำให้ปลดทุกข์ให้กับผู้คน เป็นคนที่มีวาทศิลป์ เป็นคนที่ให้คำแนะนำคุณที่ดีมากๆ และเป็นคนที่มีเพื่อนดี ไม่ว่าจะเพื่อนส่วนตัวและเพื่อนทำงานค่ะ มาดูค่ะ แล้วคุณจะได้พบกับเหตุการณ์อะไรใน 3 วันข้างหน้านี้คะ มาดูนั้น ปุ๊บ 5ถ้วย อ้าว ทำไมล่ะ ขอเปิดต่อนะ อ๋อ เดท โอเค อีกใบหนึ่งค่ะ The Hermit เหตุการณ์ใน 3 วันที่คุณจะได้พบได้เจอก็คือ คุณอาจจะมีอยู่ในสภาวะของการที่สูญเสียค่ะ สูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เศร้าใจกับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่อง และยังคิดวนไปวนมาว่าฉันจะทำอย่างไรดี ทั้งๆที่ทางออกมันมีอยู่แล้ว ทางออกที่ดีมันมีอยู่แล้วค่ะ แต่คุณไม่คิดจะเลือก และคุณไม่คิดจะตัดสินใจ และไม่คิดที่จะไปมองทางออกดีๆเลย คุณยังคิดวนลูปว่าทำไม ทำไม ทำไมฉันเป็นอย่างนั้น ทำไมฉันเป็นอย่างนี้ แต่ในอีก 3 วันข้างหน้าเนี่ยค่ะ คุณจะได้จบค่ะ จบกับความคิดเศร้าๆพวกนั้นเลย อยู่ๆคุณก็มีความคิดไอเดียขึ้นมาจากสภาวะของไพ่ The Hermit คุณจะคิดได้ เข้าใจได้ จบออกจากปัญหาแย่ๆได้ ในอีก 3 วันนี้เลยค่ะ แบบที่คุณก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร จากที่คิดจมมากับความเศร้าความทุกข์มานาน แต่ 3 วันนี้คุณจะกลายเป็นคนที่ตื่นรู้ขึ้นมาได้เลย และสามารถแก้ไขปัญหาและเลือกหนทางที่ดีๆให้กับชีวิตของคุณได้เลยนะคะ เยี่ยมมากเลย เรามาให้ไพ่แนะนำนะคะ คุณจะได้เจอสิ่งดีๆอะไรอีก จะได้เจอเหตุการณ์อะไรอีก และมีอะไรแนะนำให้คะ คุณจะจบกับเรื่องที่ไม่ดีแล้วนะคะ ใน 3 วันนี้ที่คิดมานานเนี่ย มันจะจบแล้วค่ะ คุณจะพบทางออก เห็นไหมคะ ความทุกข์นี้จะหายไปในไม่ช้า อย่าได้กังวลถึงมันเกินไปอีกเลย คุณจะได้จบกับเรื่องที่แย่ๆเศร้าๆได้ และต่อไปนี้คุณจะตื่นรู้เข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องนะคะ และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอีก 3 วันข้างหน้าของคุณค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ